คดีนี้มันแปลกฮะผู้หญิงคนนี้เอาจริงต่อให้เป็นคนเร่ร่อนแต่เธอมีสามี
ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนี่คือศพเธอฮะตายอยู่ในห้องน้ำคุณผู้ชมครับตอนตำรวจไปเจอศพเธอเนี่ยเหมือนน่าจะโดนซ้อมนะฮะแล้วคุณผู้ชมเห็นฝาส้วมไหมไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ไม่ฟันธงว่าอาจจะเป็นเพราะว่าร่างเธอล้มหรือส้วมมันแตกกระจายอยู่แล้วเพราะมันเป็นปูนแบบแผ่นปูนใช่ไหมบางๆเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าศพเธอเนี่ยมีแผลทั้งตัวแล้วที่สำคัญก็คือพอถอลงไปตรวจสอบ คาดว่าเธอตายเนี่ยตรงห้องน้ำเก่าข้างโคนมะขามใหญ่ไม่ต่ำกว่า3ชั่วโมง ล่าสุดตำรวจเองเนี่ยไปสอบถามเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าก็คือนายสมหวังใช่ไหม
ค่ะ
นายสมหวังเนี่ยเป็นผัวฮะถามสมหวังไม่แน่ใจมีภาพเปิดภาพอินเสิร์ตเต็มๆเลยก็ได้นี่ฮะ ถามสมหวังว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันจะมีหน้าของสมหวังด้วยมั้งตอนที่ให้สัมภาษณ์ด้านหลังอยู่เดี๋ยวลองดูสักนิดนี่คนนี้ฮะ
เสื้อส้มเนี่ยค่ะ
และถ้าเทียบกับจุดที่เจอในห้องน้ำ คุณผู้ชมคดีนี้มันแปลกตรงไหนไหมสมหวังแกก็ไม่ได้หนีนะตำรวจพอถอไปเจอเนี่ยฮะแกก็นั่งอยู่ข้างห้องน้ำที่เมียแกตายเนี่ยแหละถามบอกสมหวังเกิดอะไรขึ้นทำไมเมียตายอยู่ในห้องน้ำแล้วศพเนี่ยเหมือนโดนซ้อมสมหวังอ้างเมื่อคืนนี้มีคนร้ายฮะ3 คนเข้ามาตีเมียผม
อืม
เพราะผู้หญิงคนนี้กับผัวเนี่ยเหมือนคนเร่ร่อนเหมือนพวกหาของเก่าเขาบอกว่าเมียเขาโดนตีตรงห้องน้ำคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นก็ถามสมหวังว่าแล้วสมหวังทำยังไงสมหวังบอกว่าวิ่งไปตามหาคนร้ายแต่คนร้ายหนีไปแล้ว
ค่ะ
ขณะเดียวกันตอนตำรวจคุยกับสมหวังคุยไม่รู้เรื่องเพราะเมาฮะ ตำรวจก็เลยเก็บลายนิ้วมือทั้งหมดเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะตรวจร่องรอยลายนิ้วมือบนศพด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะเดียวกันวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปติดตามเรื่องนี้เราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับแม่ค้าที่ขายของใกล้กับจุดเกิดเหตุชื่อว่าคุณพรพัฒน์คุณพรพัฒน์เล่าให้ฟังว่าสองผัวเมียหลับนอนอยู่แถวตลาดประมาณ1 เดือนสองคนนี้คุณผู้ชมฮะเป็นคนเร่ร่อนไม่มีใครคลุกคลีกับสองคนนี้ เห็นบอกผัวก็ขี้เมาเมียก็ขี้เมาแล้วเวลาเมาชอบทะเลาะกันทุกวัน ผัวเมียตีกันเป็นประจำแต่เวลาตีกันเนี่ยจับใจความไม่ได้แต่ถามว่าแล้วตัวของป้าสร้อยประดับเนี่ยนะฮะเห็นไหมว่าโดนใครตีเพราะผัวอ้างบอกว่ามันมี3คน
อืม
ลุมตีป้าสร้อย ชาวบ้านบอกไม่เห็นแต่รู้ว่าเมาเนี่ยทะเลาะกันเป็นประจำขณะเดียวกันตัวป้าสร้อยเองเนี่ยร่างกายซูบผอมเพราะกินแต่เหล้าส่วนผัวตำรวจมาล็อกตัวไปแล้วและผัวก็เมายังให้การไม่ได้ คำถามก็คือมีวัยรุ่นผ่านมาจริงหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่เห็นเพราะคนที่เห็นก็มีแค่ผัวเท่านั้นฮะ
ไม่เห็นไม่มี ค่ะ
ฟังเสียงชาวบ้านแถวตลาดนะฮะ
เท่าที่พี่เห็นก็สักพักหนึ่งใช่ ประมาณไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือน เท่าที่เขามาอยู่นี่คือเขามาใช้ชีวิตอยู่ยังไง
ใช่
มาอยู่บ้านญาติหรือว่าเร่ร่อนคะ
ไม่เท่าที่พี่เห็นก็แกจะนอนอยู่ตรงข้างเซเว่น
อืม
แล้วก็เช้าจะเดินมาตรงจุดที่เขาตาย
อืม
เช้าเขาก็จะเดินมาแบบนี้
ลักษณะคือการอยู่คือเร่ร่อนถูกไหมคะเท่าที่
ก็จะคล้ายๆแบบนั้นนะ
แล้วเท่าที่เห็นเนี่ยค่ะเขาสองคนดูเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ก็ไม่รู้นิสัยเขาก็เห็นแกเมากันทั้งคู่แค่นั้นแหละแต่ไม่รู้นิสัยใจคออะไรเขาเลย
อะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าเขาเมาคือเห็นภาพ
เห็นเขาทะเลาะกันอะไรแบบนี้เถียงกันก็เขาจะเดินเถียงกันอยู่ข้างร้านพี่นี่แหละ
ลักษณะที่เถียงกันเท่าที่ฟังเนี่ยค่ะมันเรื่องอะไรยังไง
คือคนเมาเราไม่จับจุดไม่ถูกคือคนเมาอะเนาะ
แต่ว่าเป็นคนเมาทะเลาะกัน
อะไรค่ะ
หนักไหมคะเวลาทะเลาะ
ไม่นะมันก็ตามภาษาคนเมา
ล่าสุดตำรวจยังคุมตัวสามีอยู่นะฮะแต่เห็นบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ยังจับอะไรไม่ได้เพราะว่าขณะนี้คือเขาก็ปฏิเสธ
ค่ะ